สัญลักษณ์คนเสื้อแดงเป็นแบบนี้แหละครับ เรามา แบบ ยังไงอ่ะ เอกลักษณ์คนเสื้อแดงก็คือ สู้ไปด้วยแล้วมีความสุขไปด้วยนะครับช่วงนี้ขอเวลาพี่น้องสักประมาณสิบห้านาที พี่น้องครับด้วยความเคารพ ทุกวันนี้การบริหารประเทศของนายประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าพี่น้องลองนึกและฟังตามที่ผมพูด แล้วพี่น้องจะได้รู้ว่าความเหลื่อมล้ำมันจะเกิดขึ้นพศไหน
พี่มานี่เพื่อนน้องนักนะ ดังดังดังลูกโอเค ได้ได้ได้
แต่ลูกนักยังบอกว่าคุ้มค่า คุ้มค่าที่มองเห็นความสว่าง
เนี่ย เนี่ยยายเป้าอยู่นี่ไงยายเป้าอ่ะ ยายเป้าของเราอยู่เนี่ย เนี่ยแหละรูปยายเป้าเนี่ยตอนนี้โดนโดนจับอ่ะโดนจับ ใหญ่ไหมไหมแล้วเอ็ม ดีดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วบอเอล ไม่เอาหลวมหลวม
สู่ประชาธิปไตย เราจะไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวเพราะนี่คือการต่อสู้และเราก็จะสู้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 จนกว่าประเทศไทยจะได้ประชาธิปไตย ไว้ที่หลังไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดตอนเอา ในการขับไล่ครั้งนี้ เราได้เห็นคนรุ่นใหม่ต่างๆออกมาเรียกร้อง โดยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะเราก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเด็กไทยนั้นไม่ใช่เด็กที่ชังชาติ แต่เด็กไทยนั้นเป็นเด็กที่ชังผู้มีอำนาจและชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาในการขับไล่ พอได้แต่อย่าถอย เชื่อมั่นศรัทธา เชื่อมั่นในขบวนการศรัทธาในประชาชน และขอให้ทุกท่านยึดหลักประชาธิปไตยโดยมีหลักสันติวิธี
ยินดีต้อนรับทุกภาคส่วนจริงๆนะคะม็อบในวันนี้ค่ะเวทีไล่ประยุทธ์นะคะ
เนี่ยครับ เราลองมองกลับไปว่าโอ้ขนาดน้องนักเรียนนะอยู่ม ห้า ยังทนไม่ไหวเลยคุณพี่ขายังออกมาโพส
ก็แค่ไม่ไกล จะบินไป ที่ไกลแสนไกล ที่ไหนก็ได้ที่ฉันเป็นได้